ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพันเอกสุรินทร์ปรียานุภาพรองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพันเอกอมรบุตรชาหัวหน้าศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กับรายงานวัตถุประสงค์พร้อมมีเกษตรกรจิตอาสาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นต้นแบบของการดำเนินงานปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์พระราชทานในระดับตำบลของทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดนครนายกได้แก่ 1. อำเภอเมืองนครนายกดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ 2. อำเภอบ้านนาดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพริก 3. อำเภอปากพลีดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสง 4. อำเภอองครักษ์ดำเนินงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลประกอบด้วยบวบเหลี่ยมบวบหอมน้ำเต้าถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์มะเขือกรอบยาวมะเขือเจ้าพระยาฟักแฟงฟักทองพริกขี้หนูคะน้ากวางตุ้งโหระพากะเพราเป็นต้นเพื่อแจกจ่ายให้กับส่วนราชการเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่นำไปเพาะปลูกเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ปลูกครั้งต่อไปและขยายผลแจกจ่ายต่อรวมถึงเพาะปลูกไว้บริโภคภายในครัวเรือนเป็นการลดค่าใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต